ผมเตรียมไว้แล้ว ผมเตรียมไม่ได้เตรียมแต่ว่าเป็นผมคิดว่าเราจะ อยากพูด ในบทเพลง เพลงหนึ่งที่ตั้งใจเลือกเพลงนี้มาให้มอบให้กับทุกคนในวันนี้นะครับ ครับผมแล้วก็ คือครับผม เดี๋ยวเราไป ฟังเพลงที่ผมจะมามอบให้พวกคุณทุกคนก่อนเลยแล้วเดี๋ยวผมจะ พูดในสิ่งที่ผมอยากจะบอกกับทุกคนนะครับ
ชีวิต ต้องมีถ้อยคำว่ารัก ใครก็อยากรู้จัก จะมีสักกี่คนที่โชคดีรัก ที่ใครเฝ้าคอยตามหา ที่เจอสักคนที่โชคชะตา เป็นดานให้มาเป็นคู่กันและวัน นี้ฉันมีเธอ เคียงข้างกันถึงชั่วนิรันดร์ มีสักครั้งต้องแยกจากเธอใช่ไหม กำหนดไว้เป็น ที่วันนี้เราได้พบกัน ได้รักกันจึงเป็นของขวัญที่แสนดีเธอได้ไหม อยากจะให้เป็นคู่ชีวิตอยากจะรักกันนานนานเรื่อยไป โปรดอย่าพรากหัวใจ ให้เลิกลา ชีวิต อยากมีสักคนแค่นี้ ต้องเสียน้ำตากี่ที ก็พร้อมยินดีให้ได้มารักต้องการได้เจอกับรัก ต้องการสักคนไว้รับฟัง ชีวิตชั่ววันที่สิ้นใจและวันนี้ฉันมีเธอ จับมือเคียงข้างกันถึงชั่วนิรันดร์ ไม่มีสักวันต้องแยกจากเธอใช่ไหม กำหนดไว้เป็น ที่วันนี้เราได้พบกัน ได้รักกันจึงเป็นของขวัญที่แสนดี เธอได้ไหม อยากจะให้เป็นคู่ชีวิตอยากจะรักนานนานเรื่อย โปรดคืนมาหัวใจให้กลับ
ขอบคุณครับ ครับ ช่วงเวลานี้แหละครับที่ผมเตรียมกับพี่ๆนักดนตรีมา ว่าผมอยากจะ มาขอบคุณทุกคนนะครับ วันนี้ขอบคุณทุกคนครับที่มาหากันนะครับ มาร่วมเฉลิมฉลอง มาร่วมสร้างความทรงจำดีๆในวัย 24 ปีของเด็กผู้ชายคนหนึ่งไปด้วยกันนะครับ จริงๆ
พูดเหมือนแซเย็ดหลายปีมากเลย
การที่ผมมายืนอยู่ตรงนี้เนี่ย ต้องผ่านอะไรมามากมายก็เหมือนกับชีวิตของทุกๆคนที่ผ่านมา แต่ว่าความโชคดีคือผมมี ทุกคนคอยรักคอย support อยู่แบบนี้ครับแล้วก็ มีวันเกิดที่มีคนมาร่วมงานเยอะขนาดนี้ ขอบคุณจริงๆที่จัดงานวันนี้ผมอย่างที่ผมพูดไป เงินทุกบาทของทุกคนมีค่ามากๆสำหรับวันนี้แล้วก็ <laughs> ที่จัดงานให้นะฮะ ก่อนอื่นผมขอขอบคุณผู้ใหญ่ก่อนแล้วกันทางต้นสังกัดนะครับที่ขอบคุณบริษัท IS จำกัดมหาชนนะครับที่ ปลุกปั้นผมนะครับให้จากผม ที่ไม่มีใครรู้จักให้พัฒนาตัวเองอยู่ตลอด ได้ทำนั่นทำนี่ได้ challenge กับตัวเอง ขอบคุณทางผู้ใหญ่ หลายๆคนนะครับไม่ว่าจะเป็น Miss Oppo Free Fire ที่คอยแบบ จ้างงานให้ผมมีทุกๆวันนี้ สิ่งที่ นำพาผมมาทุกวันนี้ก็คืออย่างที่บอกว่าคือพวกคุณทุกๆคน ที่อยู่ที่นี่แล้วก็ทางบ้านแล้วก็ใน Twitter ใน IG ที่คอย support มาตลอด วันนี้ ผมมีสิ่งหนึ่งที่ ผมตั้งใจจะมา บอก ให้ทุกคนเป็นสักขีพยานครับผมว่า วันนี้ผมทำได้ ขอบคุณ
ทำอะไร คำพูดแต่ละคำ
<laughs> ผม <laughs> ผมได้ ทำ บางอย่างให้กับ บุพการีของผม ขอบคุณที่เขาเลี้ยงผมมาผมได้ทำสิ่งเล็กๆน้อยๆที่แบบว่า เด็กผู้ชายคนหนึ่งที่แบบว่า อาจจะแบบว่า ไม่รู้สิครับแต่ว่ามันยิ่งใหญ่สำหรับผมมากผมอยากให้ทุกคนได้รู้ไปด้วยกันคือผมได้ซื้อบ้านให้พ่อกับแม่แล้วนะครับผม ก็ ขอบคุณทุกคนครับที่ อย่างที่บอกว่า ถ้าวันนี้ผมเงินที่ผมซื้อบ้านเนี่ย ก็มาจากทุกๆคนนี่แหละครับที่แบบ คอยสนับสนุนกัน คอยให้ คอยแบบให้กำลังใจกันคอยแบบ ไม่ว่าจะ Twitter หรืออะไรต่างๆที่แบบ มีงานมีอะไรทุกคนก็จะคอยเล่นคอยอะไร ลูกค้าที่คอยจ้างงาน พวกผม <laughs> จริงๆอย่างที่บอกว่าผมไม่ได้มีสคริปต์อะไรหรอกครับแต่ว่าผมแค่อยากจะพูด ขอบคุณพี่ชายผมด้วยนะครับที่เขาคอย อยู่เคียงข้างมาตลอดเหมือนกัน คอยยิ้มคอยหัวเราะด่ากันบ้างอะไรกันบ้าง แล้วก็พี่ๆนักดนตรีนะฮะ แขกรับเชิญสุดพิเศษทุกๆคนเลย นี่แหละครับคือสิ่งที่ผมอยากจะบอกในวันนี้ก็คือ ผมได้ทำให้พ่อแม่ ในวัย 24 ของผมนี่ผม ได้ จดวันนั้นนะจดวันนั้นจด การซื้อขายวันนั้นแล้วก็ดีใจครับดีใจ ขอบคุณจริงๆครับ สุดท้ายนี้นะครับก่อนเราจะจากกันไป ผมขอบคุณทุกคนคงไม่พอ ผมก็จะมอบทุกๆอย่างมอบสิ่งที่ผมมีมอบความสุขทำงานแบบนี้ด้วยความสุจริตเป็นคนดี ในสังคมต่อไป ผมสัญญาครับ ผมจะซื่อสัตย์สุจริต และท่อนสุดท้ายนี้นะครับ ผมจะให้ทุกคนร้องด้วยพร้อมๆกันนะฮะ ได้ไหมครับ
เธอใช่ไหม กำหนดไว้เป็นใครคนนั้นที่วันนี้เราได้พบกัน ได้รักกันจึงเป็นของขวัญที่แสนดี เธอได้ไหมอยากจะให้เป็น อยากจะรักกัน นาน
ขอบคุณนะครับ เอาในวันนี้ครับ ขอให้โชคดีมีความสุขครับผม รักมากๆครับ ทุกคนนะครับขอให้มีความสุขนะครับผม